สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม Craftopia เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่สุดยอดแห่งการสร้างคือแบบ มันจะต้องประยุกต์จากสิ่งของที่มีภายในเกมว่าคุณจะสร้างยังไงให้คุณสะดวกสบายมากที่สุด มีการลุย dungeon เจอ monster ต่างๆ สามารถจับ monster ต่างๆ มา ใช้แรงงานหรือประโยชน์อะไรสักอย่างของคุณ มีการ ทำนวัตกรรมเพื่อให้คุณสบายยิ่งขึ้นแบบว่าทำอะไรก็ได้สักอย่างให้เป็น auto หรือการสร้างของต่างๆที่แบบว่าเพื่ออะไร สักอย่างที่คุณอยากจะทำลองไปเล่นดูแล้วกัน ส่วนเกมนั้นบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ชิลๆเรื่อยๆสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ได้รีบร้อนนี่จะดีมากสำหรับเกมนี้นะคือมันจะเป็นการข้ามยุคข้ามสมัยตั้งแต่ยุคหินไปสู่ยุค ในอนาคต แล้วก็ส่วนสิ่งของนี่คุณจะต้องย้ายแผนที่ไปเรื่อยๆเพื่อไปหาวัตถุดิบต่างๆที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยแผนที่มันก็จะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆให้คุณ ไปสำรวจเพื่อหาทรัพยากรมาทำสิ่งของนั้นๆ ส่วนของต่างๆก็สามารถ นำมาปลดล็อกโอ้แบบมันหลายอย่างอะเกมนี้คือแบบ คุณสนใจอันไหนก็ไปทำแล้วกันประมาณเนี้ยไม่ว่าจะเป็น monster หรือสัตว์อะไรก็ตามแต่เมื่อคุณฆ่ามันได้คุณก็จะได้ค่าประสบการณ์เพื่อเอาไปอัปเกรดเลเวลความสามารถของเรานั่นแหละคือเกมมันเหมือนมันยัดหลายๆอย่างไว้ในเกมเดียวประมาณเนี้ย แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเกมเนี้ยผมชอบมากเลยคือการใช้ประโยชน์จากสัตว์ต่างๆก็คือ เอาสัตว์พวกเนี้ย ไปใช้แรงงานหรืออะไรสักอย่างอ่ะที่คุณคิดว่ามันควรจะใช้ได้ประมาณนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือ เป็นแค่หมาป่าแต่ว่าคุณสามารถเก็บมันไปได้อ่ะเนี่ยให้ไปหาลูกบอลเหมือน Master Ball อะไรวะ Master Ball ของโปเกมอนนะ <laughs> ว่าไป แล้วก็เอามันมาเก็บไว้ในคอกมาเลี้ยงเพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ส่วนสิ่งของก็สามารถ craft ได้เรื่อยๆคือถ้าของครบปุ๊บสามารถ craft ได้เลยแต่ว่าการจะ craft ได้นั้นขึ้นอยู่กับยุคสมัยเราด้วยว่ายุคสมัยเราเหมาะสมไหมที่จะ craft ได้เราก็ต้องไปอัปเกรดวิวัฒนาการยุคสมัยของเรา พอยุคสมัยมัน เริ่มขยับขยายมากขึ้นมันก็จะมีสิ่งของที่แบบล้ำมากเทคโนโลยีแบบสุดจะล้ำอะไรประมาณเนี้ย ส่วนเกมนะภายในคลิปเนี้ยของผมมันไม่ได้มีทั้งหมดคือเกมมันยังไม่สมบูรณ์แต่ว่ามันเล่นได้นะมันจัดว่าดีมากเลยซึ่งถ้าใครที่คิดจะหามาเล่นคือแบบอาจจะเล่นไม่หมดเท่าที่ตอนมันยังมีตอนเนี้ยถ้ามันอัปเดตมาอีกมันอาจจะมีอะไรที่เยอะขึ้นไปอีกคือแบบโอ้โหแบบมีอะไรให้ทำเยอะเกินบางทีก็ประมาณนั้นแหละคือแบบ มีไว้ให้วิ่งเล่นสำหรับคนที่คิดว่าโอ้ซื้อแล้วคุ้มให้แบบบอกเลยว่า โคตรจะคุ้ม เกมนี้ผมจัดให้เป็นประเภทเกมที่แบบความสนุกไม่ได้เริ่มตั้งแต่ต้นเกม ถ้าหากคุณเลือกที่จะมาเล่นตอนแรกปุ๊บประมาณสัก10นาทีหรือชั่วโมงแรกเนี่ย คุณอาจจะเลิกเล่นก็ได้ เพราะว่าเกมความสนุกมันจะเริ่ม ช่วงสักกลางเกมอ่ะพอเริ่มกลางเกมมันเริ่มมีนั่นมีนี่แล้วมันจะเริ่มรู้สึกแบบ นั่นก็น่าทำนี่ก็น่าทำเอ้ยวันนี้เราจะทำอะไรเนาะอะไรประมาณเนี้ย การปลูกข้าวนี่คือคุณจะปลูกตรงไหนก็ได้เพราะว่ามันคือเกมนะอยากจะปลูกแบบไหนก็ได้ แล้วที่สำคัญคือมันจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรเยอะแยะ ส่วนอันนี้คือผมมาทำเขาเรียกว่าอะไรวะหม้อไฟเพื่อดึงวัวหรือแกะหรืออะไรก็ตามที่อยู่แถวนั้นมาลงหม้อส่วนหม้อนี้ก็คือมันจะร้อนมากคือสัตว์ทุกชนิดจะตายภายในนั้นแล้วสิ่งของมันจะตกอยู่ตรงนั้นไงประมาณนั้นแหละความหมายคุณสามารถ มาเก็บของหลังจากที่มันตายได้คือแบบโอ้โคตรเยอะแบบ automatic อะโคตรสบายอะดูดิ เนี่ยพวกขนพวกอะไรอาจจะมีน้อยอยู่แต่ว่ามันก็จะรวมไปเรื่อยๆ ส่วนสิ่งของก็จะเริ่มมี วิวัฒนาการอุปกรณ์แบบว่าไม่เกี่ยวกับยุคในเกมเลยแบบมีแร่มีหินอะไร ส่วน dungeon ก็จะเป็นบอสแบบว่า ตอนนี้มันยังไม่ สมบูรณ์มากคือมันเหมือนมัน ไปเน้นพัฒนาเรื่องการ craft หรืออะไรมากกว่าส่วน dungeon มันเฉยๆแต่ว่าการเข้า dungeon จะได้ของที่ดีมากบอกเลยสำคัญมากเลยต้องเข้า dungeon เพื่อหาของ การล่ามังกรนี่ก็ดีเช่นกันเพราะว่ามันจะได้ของที่ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าการล่ามังกรนั้นคือล่าทั้งวันทั้งคืนแน่นอนความแรงของมังกรนั้นไม่อยากจะพูดถึงครับแค่ผ่านปุ๊บผมก็เสียชีวิตครับ ส่วนการตายปุ๊บมันก็จะเสียแค่เงินไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกแบบ เงินที่เราสะสมมาแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะถ้าเงินเราเยอะคงเข้าใจนะว่าโอ้โหไม่ธรรมดา นี่ส่วนมังกรไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนผมก็ฆ่ามาแล้วผมก็จะตอดเล็กตอดน้อยจนกว่ามันจะตายแบบโอ้โหแบบ ก็ตามนั้นแหละคือไม่ใช่สายต่อสู้ผมเป็นสาย craft ก็จะได้แร่ได้สิ่งของต่างๆส่วนเข้า dungeon ก็ มันจะมีวัตถุดิบพวกเกลือพวกอะไรเอาไปทำอาหารเอาไปทำยา buff โอ้โหคือแบบ มันเยอะอ่ะคือแบบ เข้ามาบ้างก็ดีประมาณนั้น <laughs> คือของมันเยอะนะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้แร่ที่ หาจากข้างนอกไม่ได้หรือหายากๆอะไรประมาณนั้นแล้วก็พอสิ้นสุดทุก dungeon ก็จะได้ของแบบ เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่ชอบก็เก็บไปขายได้ ส่วนการขายนั้นก็จะมีวิธีของมันอยู่เราต้องไปสร้างร้านค้ากากๆแล้วรอเวลา cooldown ขายอะไรประมาณนั้น ส่วนแต่ละแผนที่ก็จะมีมอนต่างๆคุณจะจับสัตว์ชนิดไหนไปก็ได้ส่วนช้างข้อดีของมันเลยคือ เลือดมันเยอะมันถึกเวลาเอาไปเขาเรียกว่าอะไร ทำเหมือนพลังงานน่ะมันสะดวกอ่ะคือมันตายยากมันทำให้ได้พลังงานที่เยอะขึ้น <laughs> เรียกว่าจับเพื่อไปใช้ประโยชน์เนี่ยเห็นไหม เราก็จะได้พลังงานมากเป็นพิเศษสำหรับช้าง แต่ถ้าสัตว์ตัวอื่นก็ใส่ได้นะ ได้ทุกชนิดแม้กระทั่งไก่ แต่ว่าคือมันจะตายไวไง แล้วก็ส่วนเมล็ดผักคือเอามาดัดแปลงแปรธาตุเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ใหม่ๆ เพราะว่าผักแต่ละชนิด จะใช้ประโยชน์ต่างกัน ยาบัฟแต่ละอย่างก็ต้องใช้ผักพวกนี้ที่ไม่เหมือนกัน คือแบบ คือมีอะไรให้ทำเยอะเกินนะคือแบบอาจจะเบื่อไปก่อนนะ ส่วนอันนี้ผมจะมาทำเป็น ที่ขุดแร่อัตโนมัติ อัตโนมัติยังไงก็คือผมไม่ต้องออกไปขุดเอง มันจะมีหินบางที่ที่แบบว่ามันสามารถขุดได้แบบ Limited Edition ไม่มีวันหมด เราก็ใช้เครื่องเจาะ พอเครื่องเจาะเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งออกมา พอเด้งออกมา ผมก็จะเอาใส่สายพาน แล้วก็ทำให้สายพานเลื่อนมาที่กล่องเก็บ ประมาณนั้นนะพอมองภาพออกไหม แบบ automatic อะแบบยืนเฉยๆก็มีคนขุดแร่ให้เรื่อยๆอะความรู้สึกมันสบายนะแบบเริ่มไม่ค่อยเล่นแล้วใช่ไหม ส่วนอันนี้คือร้านค้าครับ ร้านค้านี่คือตั้งไว้เยอะๆ แล้วก็เอาของยัด แล้วก็จะได้เงินมาแค่นั้นแหละวิธีการได้เงิน ของก็จะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นอยากจะทำอะไรบ้าง อะไรขาดก็ไปทำ อย่างเช่นอันนี้ก็คือ เอาเมล็ดผักอะไรเอ่ยที่เอามาสุ่มว่าจะได้เมล็ดผักอะไร ให้สังเกตดูช่องข้างบน3แถวแรกอะว่ามันจะได้อะไรบ้าง มันจะมีเปอร์เซ็นต์ให้แหละ เอาเมล็ดผักเพื่อไปแปลงเป็นเมล็ดอะไรเอ่ยเพื่อจะได้ เป็นเมล็ดอะไรออกมาอีกที ส่วนยุคสมัยเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนี่ยคือเสาเปลี่ยนยุคสมัยคือสร้างง่ายเลยแหละ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ง่ายก็คือสิ่งของที่เอามาอัพเปลี่ยนยุคสมัยมันจะยากหน่อย เราก็จะได้รู้ว่าสมัยใหม่ สมัยถัดไปเราจะได้สิ่งของอะไรเพิ่มมาบ้าง แนะนำว่าให้อัพยุคสมัยนะ เกมถึงจะน่า ค้นหามากขึ้นเรียกว่างี้ดีกว่า มันจะได้มีอะไรใหม่ๆมา ส่วนนี้คือนวัตกรรมที่ผมสร้างขึ้นมาเองครับ คือแบบ อยู่ในคอกที่มันมี เหมือนหุ่นยนต์ที่ ตัดต้นข้าวอ่ะ ตัดไม้ตัดอะไรอ่ะ แล้วพอทีนี้มันจะมีเครื่องดูดเข้ามา ส่วน ผมมายืนอยู่ตรงกลาง คือแบบผมไม่ต้องทำอะไรเลย รอรถตัดเสร็จแล้วก็ดีดมาผม บางทีก็ถามว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ตัดเองแล้วไปเก็บเอา คือแบบ บางทีก็อยากจะ นั่งดู YouTube หรืออะไร ประมาณนั้นน่ะ คือแบบเป็นเหมือนเกมที่ต้องเปิดเล่นออโต้ไว้อะไรประมาณนั้นก็ว่าไป ส่วนอันนี้คือ เขาเรียกว่าพอขุดแร่เสร็จปุ๊บ มันจะได้เป็นแร่ดิบ แล้วเราก็ให้เครื่องผลิตแร่ ให้เป็นเหล็กไปเลยอ่ะ พอเสร็จเหล็กปุ๊บค่อยเข้าเครื่องเก็บ โอ้โห แบบคือแบบจะสบายไปไหนอ่ะ แล้วก็คือมันสามารถทำได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน คือคุณจะ อะไรเยอะแยะ ขี้เกียจพูดอ่ะ ต้องลองเล่นเอง ส่วนสิ่งของคือแร่อะไร รู้สึกว่าการที่ขุดแร่พวกนี้คือหมดแล้วหมดเลยในแผนที่นะ แต่สิ่งที่ไม่หมดก็คือไอ้ตรงที่ขุดได้แบบ limited edition ที่ผมเคยบอกนั่นแหละ คือ ลองทำดูแล้วกัน ส่วนอันนี้คือการอัพยุค ยังไม่ถึงสุดท้ายแต่นับว่าทำยากแล้วคือสิ่งของหลังๆมันเริ่มไม่ค่อยมีอะไรหรอกคือเกมมันยังพัฒนายังไม่สุดแต่ว่าสิ่งของมันก็โอ้เยอะจัด ส่วนอันนี้คือ ผมจะเอาเขาเรียกว่าอะไรวะวัว ผมขี้เกียจจัดคือผมทำ สายพานเดินยาวๆแล้วก็ดีดวัวเข้ามาตามสายพานที่มันเหยียบสายพานแล้วก็ตกคอกตรงนี้ พอเสร็จใช่ไหม มันก็จะมีเครื่องดูดขึ้นมาเห็นไหมพอดูดขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็จะดูดเข้าไปในเครื่องนี้คือแบบคุณต้องประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์พอเล่นเรื่อยๆมันก็จะเริ่มมีความคิดว่าขี้เกียจแบบอันนี้คือ การปลูกข้าวอัตโนมัติปลูกข้าวอัตโนมัติก็คือมันจะมีรางที่ปลูกข้าวได้แล้วก็เติมน้ำแล้วก็มีไอ้รถหุ่นยนต์นี่เพื่อตัดข้าวพอตัดข้าวเสร็จปุ๊บ ให้มันดีดเข้ามาในสายพานการจะดีดเข้ามาในสายพานจะทำยังไงงั้น ขึ้นอยู่กับคุณซึ่งผมดูดมันเข้ามาพอมันตกที่สายพานมันก็จะเรียงไปตามสายพานแล้วก็ขึ้นไปที่ <laughs> โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยคือแบบขั้นตอนค่อนข้างเยอะแยะอ่ะคือคุณต้องประยุกต์สิ่งของนั้นๆว่า ควรจะตั้งยังไงดีให้มัน มาตามสายพานของคุณส่วนมาดูครับ เต็มครับคุณคิดดูคุณไม่ต้องไปปลูกข้าวแล้วก็ไม่ต้องเก็บเองเหมือนมีคนปลูกให้เหมือนมีคนเกี่ยวให้แล้วก็มีคนเก็บให้ <laughs> โอ้โคตรดีส่วนเอาข้าวไปทำอะไรนั้นคือข้าวก็จะไปแปรธาตุเป็นสิ่งของอื่นอีกทีหนึ่งคือเพื่อให้ได้เป็นเหมือนน้ำมันหรืออะไรประมาณน้ำมันข้าวอะไรประมาณนั้นแหละคือแบบมันทำได้หลายอย่าง คือบางทีวัตถุดิบมันเยอะเกินไปการจะสร้างกล่องมันก็ยุ่งยากซึ่งเอาไปแปรรูปน่าจะดีกว่าจะเอาไปขายก็ได้จะเอาไปแปรรูปเป็นของอื่นอีกทีก็ได้ มันก็จะ สังเกตดูได้นี่ไงพอได้ข้าวใช่ไหมผมก็จะเอาข้าวตรงเนี้ย มาทำเป็นน้ำมันไบโอดีเซลหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่มันก็จะได้เป็นน้ำมันอีกทีคือแบบโอ้โหโคตรสบายมีหน้าที่แค่จับของมายัดไม่ต้องฟาร์มเองคนจะสบายมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเล่นยังไงดีกว่า คือพอของได้เยอะๆมันจะเริ่มขี้เกียจสักพัก มารอดีดของพวกนี้ก็ไปนั่งดูการ์ตูนอะไรก็ว่าไปส่วนอันนี้คือ ขี้เกียจเหมือนกันนะถ้าจะเอา Master Ball ที่ไปเก็บ monster แล้วมายัดเข้าเครื่อง เป็นพลังงานนี่ มันก็ขี้เกียจไปจับอะซึ่งของผมอันนี้คือผมจะทำสายพานดีดเพื่อให้มันดีดเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีเนี่ยผมก็จะได้พลังงานนะมันอาจจะได้ไม่ 100% แต่ก็โอเคส่วนวิธีผมคือผมจะทำปืนใหญ่ดีดอะไรคือถ้ามีสัตว์ที่มันอยู่ละแวกนั้นนะ เข้ามาภายในปืนใหญ่มันจะเข้าไปในคอกเนี่ยเห็นไหมมันจะดีดไปนู่น มันจะเข้าไปในคอก ที่ผมเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดู <laughs> คือเนี่ยแล้วมอนที่เข้ามาแล้วมันจะไม่ตายเองนะคือแบบมันจะวิ่งวนเงี้ยแล้วผมก็ทำสายพานไปเรื่อยเพื่อให้มันไปสู่ระดับถัดไปเรื่อยๆเป็นคอกสุดท้ายที่ไม่สามารถหลุดพ้นเนี่ยเห็นไหม อูฐตรงนั้นน่ะ คือแล้วมันก็จะดันมอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบอัดไปเรื่อยจนกว่ามันจะเข้าซอกนั้นของผมนะคือเป็นการ <laughs> โอ้โห คือแบบขี้เกียจจัดอาจจะ ไม่เหมาะหรอกในการทำแบบนี้แต่ว่ามันก็ได้ผลคือผมไม่ต้อง เอามอนมาใส่ Master Ball แล้วก็โยนเข้าไปในพลังงานแต่ว่าผมสามารถทำอย่างนี้ได้เหมือนกันคือแบบเป็นการแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาจะทำแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมทำแบบนี้อาจจะไม่ดีมากนักแต่มันก็ใช้ได้ พอสมควรคือดีมากเลยแหละคือไม่ต้องฟาร์มเองเลยโคตรสบาย <laughs> อันนี้ผมก็เล่นได้ประมาณนี้แหละถ้าคุณอยากทำอะไรที่มันพิสดารก็เรื่องของคุณคุณลองหามาเล่นทำเองชิวๆดูแล้วกันบอกเลยว่าเกมนี้มันต้องฟาร์มระดับหนึ่งอ่ะไม่ใช่ระดับหนึ่งระดับใหญ่ๆอ่ะ คือมันไม่ใช่เกมออนไลน์หรอกมันเป็นเกมที่แบบ เล่นตอนไหนหยุดตอนไหนก็ได้เรื่อยๆไงคือคุณ หาอะไรมาเล่นชิวๆก็ได้ถ้าไม่มีอะไรเล่นเกมนี้ก็เหมาะเกมหนึ่งที่เอาไว้แก้เซ็งหรือ ในยามว่างที่ไม่มีอะไรทำส่วนอันสุดท้ายนี้ผมอยากจะเสนอนวัตกรรมใหม่ครับคือเพื่ออะไรนั้นไม่รู้ทำโคตรยากเลยอ่ะ คือทำโคตรยากมันคือ กระสวยอวกาศที่เขาเรียกว่าอะไรเราจะไปสำรวจดาวอังคารหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับ แล้วมันก็ตามนั้นครับมันจะทิ้งชิ้นส่วนที่เป็น เรียกว่าอะไรเชื้อเพลิงชุดแรก <laughs> เรียบร้อยครับนกบินผ่านตายเลยเมื่อกี้ <laughs> กระสวยอวกาศทิ้งแบบดื้อๆเลยแล้วอะไรร่วงลงมาครับอีกรอบหนึ่งเป็นแท่งโอ้ยแท่งกระสวยอวกาศโอ้สรุป การขึ้นไปสู่ดาวอังคารไม่สำเร็จครับแต่ที่รู้ๆคือผมเสียวัตถุดิบที่โคตรจะเยอะบอกเลยอ้าวยังไม่พอมีหัว <laughs> มีหัวกระสวยอีกโอ้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร Craftopia